解き放てエナジー、金魚の彼方で輝き続ける炎のようにウルトラバウルトラバ
สวัสดีครับ อยู่กับผมอัตราชิซีโร่จาก Toku Reiichi ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูผลโหวตการจัดอันดับ 6 ผลงานซีรีส์ Kamen Rider ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในยุคเรวะ โดยเป็นการจัดอันดับจากสาวๆวัย 20 ปีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ และนี่เป็นการจัดอันดับจากทาง Netorabo หรือก็คือ NetLab ที่ได้ทำการสำรวจสอบถามเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม จนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2024 โดยมีผู้ร่วมเข้าโหวตจำนวน 120 เสียง และนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของผู้ชมที่ได้ทำการสำรวจสอบถามนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ว่าซีรีส์เรื่องไหนจะได้อันดับที่เท่าไหร่ โดยเราจะเริ่มจากอันดับที่ 6 อันดับที่ 6 ตกเป็นของซีรีส์เปิดยุคเรวะอย่าง Kamen Rider Zero One ที่ได้คะแนนโหวตไปที่ 10 เสียงจาก 120 เสียง ต่อมาอันดับที่ 5 ตกเป็นของซีรีส์ระดับที่ 5 ของยุคเรวะ อย่าง Kamen Rider Gotchard ที่ได้คะแนนโหวตไปที่ 19 เสียงจาก 120 เสียง ต่อมาอันดับที่ 4 ตกเป็นของซีรีส์ระดับที่ 4 ของยุคเรวะ อย่าง Kamen Rider Geats ที่ได้คะแนนโหวตไปที่ 21 เสียงจาก 120 เสียง ต่อมาอันดับที่ 3 ตกเป็นของซีรีส์ระดับที่ 6 ของยุคเรวะในปัจจุบัน อย่าง Kamen Rider Gavv ที่ได้คะแนนโหวตไปที่ 22 เสียงจาก 120 เสียง ต่อมาอันดับที่ 2 ตกเป็นของซีรีส์อันดับที่ 2 ของยุคเรวะ อย่าง Kamen Rider Saber ที่ได้คะแนนโหวตไปที่ 23 เสียงจาก 120 เสียง และสุดท้ายอันดับที่ 1 ตกเป็นของซีรีส์ระดับที่ 3 ของยุคเรวะ อย่าง Kamen Rider Revice ที่ได้คะแนนโหวตจากผู้ร่วมเข้าโหวตไปทั้งหมดที่ 25 เสียงจาก 120 เสียง เป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อมูลการจัดอันดับจากทาง Netorabo หรือก็คือ NetLab ก็อย่างที่ทุกคนได้ดูไป นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากกลุ่มคนส่วนหนึ่งเท่านั้น ที่ได้มาทำการโหวตให้กับซีรีส์โปรดของตัวเอง และเป็นสาวๆจากชาวญี่ปุ่นด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ และอย่าลืมกลับไปดูคลิปเก่าๆด้วยล่ะ ถ้างั้นก็บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ครั้งหน้าจะเป็นคลิปอะไร ไว้ค่อยดูกัน บ๊ายบายครับ
想いが強さになる。